สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบพ้อกับพากินพาแอ่วนะคะ มื้อนี้พาพี่น้องมา ชม กับข้าวพ่อใหญ่อ้วน
<laughs>
มื้อนี้บ่ได้กินโชว์ดอกค่ะ เพิ่งเลิกงานมาเนาะจ้ะเนาะ อ่อน กับข้าวก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะ
ตำบักถั่ว เขาฮ้องว่าหยังก่อ
ตีนไก่
<laughs> เออ ข้าวไก่
เอา
ไอ้
นี่จ้ะ
ตำมะหนุน อันนี้ตำบักถั่วครับ
ถั่วตำบักหนุนมื้อนั้นล่ะจ้ะ
ตำมะหนุนนี่ผมใส่ตู้เย็นไว้
อุ่น
เอามาอุ่นกิน โอ้ ลำตั้งนะ แล้วก็ จิ้นส้มหมู
แหนมหมู ส้มหมูเพื่อน
อัน เจ้าหมูเขาเอามาฝากให้ครับ ใส่หนังแล้วนะ เขาถ่ายเหรอ อร่อยเหมือนกันเนอะ
แซ่บบ่ ส้มหมูหรือว่าแหนมหมูเนาะพี่น้อง
ล้ำอยู่
เพื่อนพ่อใหญ่อ้วนเพิ่นไปบ้านแล้วเพิ่นเอามาฝาก
ตำมะหนุนดีกว่าแซ่บ
แซ่บ
กับหอมบัว แล้วก็กิ่งทองใบหยก เนาะ
ใส่แอปเขาคือบ่เห็นอ้าย
กล่องข้าวน้อย
กล้องเขาน้อยค่ะแม่เด้
ข้าวเมียกะ
เอาเถิดมาพี่มาพี่น้องบ่เห็นนำ
กล่องข้าวน้อยข้าวเมีย
สิฆ่าเมียล่ะ
โอ้ยไอ้แต่กินข้าวอ่ะกินข้าวก่อน
กินเลย มื้อนี้ อ่อนล้าเลยบ่ได้กินโชว์เนาะจ้ะเนาะ ถ่ายกับข้าวการอยู่การกิน พากินพาแอ่วก็กินส่ำนี้ล่ะจ้ะกินง่ายๆบ่ได้มีเงื่อนไขอิหยังเนาะพี่น้องเนาะมีหยังก็กินอันนั้น
เลิกงานมาก็บอกว่าจะกินอย่างครับ
บักถั่ว
อืม
อัน เพื่อนพ่อใหญ่อ้วนก็ เอา
ว่า
มาแต่บ้านเอามาฝากพ่อใหญ่อ้วนก็ตำเนาะจ้ะ
ทั่วเขา ทั่วเขาปลูกเองนะ
สดๆหวานเนาะตำมันแซ่บ
อืม ว่า
อันพากินพาแอ่วตอบคอมเมนต์ช้าก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะบางเทื่อก็ติดธุระติดงานเนาะพี่น้องเนาะ เข้าใจ กันแหน่เนาะจ้ะเนาะบางคนก็สิว่าพากินพาแอ่วบ่เข้าไปหาก็บางเทื่อเราติด ก็สิไปหาซุคนแหละจ้า
ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์และเข้ามาดูเด้อครับขอบคุณเจ้านัก ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์แหละ
อาจสิช้าแหน่มื้อสองมื้อบางเทื่อมันติดงานถ้าพ่อใหญ่อ้วนไปงานต่างจังหวัดก็สิช้าแหล้วนะพี่น้องเนาะบ่ได้หายไปไสดอกจ้ะ
นั่นแหละ
FC เก่าๆเพื่อนเก่าๆเพิ่นก็สิเข้าใจเนาะ อื้อหือ แหนมหมูกับหอมบัว มันเข้ากันติอ้าย
ก็ ไม่ได้หายไปไหนก็อยู่ในใจนั่นแหละ
บ่
<laughs> โอ้อร่อย แต่บะหนุนข้าวหอมบัว นี่ก็กินทองประยก ว้า มาเรื่อยครับมากินข้าวด้วยกัน
คลิปนี้ก็มาแซ่บๆนำพากินพาแอ่วเด้อจ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอตัวกินข้าวกันด้วยครับ
จ้า เขามาทักทายคอมเมนต์มาเล่นกับพากินพาแอ่วหลายๆเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้าเนาะ